คนไทยกับบริษัทเมืองไทยเจอปัญหาสามอันนี้ครับ ถ้าแก้นี้ได้นะจะสุดยอดมากเลย ผมจะให้คุณดูว่าแก้ยังไง แล้วก็ปัญหานี้คืออะไร ก่อนที่ผมจะเฉลยปัญหานะครับ ผมจะบอกให้คุณดูว่า ผมรู้ได้ไงครับนี่คือปัญหา ผมมีบริษัทอยู่ที่ออสเตรเลีย ผมชื่อ Dev Sethi นะครับ และช่วงหลังๆนี้ผมมา consult ที่เมืองไทยผ่านซูมนะครับ แล้วช่วยบริษัทเมืองไทยเยอะมากเลย แล้วผมเจอ สาม ปัญหานี่ครับ ปัญหาแรกนะครับ ปิดการขายไม่ได้ครับ โอ้หลายคนเลยนะครับ บริษัทที่เมืองไทยคนเซลล์ที่มีไม่กล้าปิดการขาย ไม่มีความเชื่อมั่นตอบแชทไม่เป็นหาลูกค้าไม่เป็นปัญหานี่ใหญ่มากๆ แล้วผมจะมาแก้ครับ แก้ยังไงครับ ผมจะมาสอนคุณครับ ปิดการขายยังไง คุณไปดูเลยครับวิดีโอผมต่างๆ ที่เรามาคุณไปศึกษาเลย แล้วถ้าคุณอยากจะให้ผมโค้ชคุณ คุณก็ทักมาหาผมในไลน์ก็ได้ นี่คือปัญหาแรกครับ ปิดการขายไม่ได้ ที่สองอะครับ ไม่รู้จะไปหาคนเก่งๆ จากที่ไหน build team ถ้าคุณเป็นผู้จัดการ หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้บริหารธุรกิจเจ้าของธุรกิจ ถ้าคุณสร้างทีมไม่เป็นน่ะโอ้คุณจะไม่สามารถถอนตัวได้ ที่สาม